ค่ะ มื้อนี้มาตามเพื่อนบ้านตำลาวอาจารย์อิ๊ดค่ะงวดที่ผ่านมาวันที่วันที่สาม ต.ค. 68เพิ่นให้วิ่งห้ากับหกเข้าทั้งสองตัวเข้าทั้งห้าทั้งหกค่ะ สุดยอดอีหลีค่ะ อาจารย์อิ๊ดงวดนี้เพิ่นให้มาแล้วค่ะ ของวันที่หกเพื่อนบ้านตำลาวเพิ่นให้วิ่งบนกับล่าง เน้นบนกันล่างเพิ่นว่า แล้วก็จับคู่ให้พร้อมค่ะ คัดสรรมาเน้นๆมาให้แล้ว แล้วก็มีหลักร้อยมานำค่ะหลักร้อยก็มีค่ะเพิ่นให้มาให้วิ่งแล้วก็มีหลักร้อยนำค่ะ เพิ่นมั่นใจงวดนี้อาจารย์อิ๊ดเพิ่นว่า มั่นใจนะเพิ่นว่า จะเป็นตัวใดลองไปติดตามอาจารย์อิ๊ดเพื่อนบ้านตำลาวได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ตุ๋ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตั้งกล้องแล้วใช่ไหม
ตั้งแล้วอาจารย์
ตั้งแล้วค่ะ
อืมแล้วทำไมมันมีสัญญาณแทรกๆนะ
โอ้ใส่ลมอาจารย์
ลม
ลมกบดีอาจารย์วันนี้
อ๋อลมใช่ไหม
ล ค่ะ
อ๋ออ๋อได้ได้ได้ วันยังไงฝนตกไหมที่นั่น
ครับผม โอ้ฟ้าสว่างดีอาจารย์
จะ จะเข้าหน้าหนาวแล้ว
อืมฝนฝน
เข้าหน้าหนาวแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วันออกพรรษาแล้วเนาะ
ค่ะ
เอาพรุ่งนี้ออกพรรษาเลยอาจารย์
ค่ะ วันที่เจ็ดเด้
พรุ่งนี้วันที่เจ็ดใช่ไหม
อื
ค่ะ
มมาเลย
วันที่เจ็ดวันออกพรรษา
ค่ะ
มาเลยก็ยุ่งแต่กับหวยอยู่ ไม่มีเวลา รู้เดือนรู้วันเลยอาจารย์อืม <laughs> รู้แต่จันทร์ศุกร์พุธศุกร์
ธรรมดาธรรมดา
ครับ
จันทร์พุธศุกร์
จันทร์พุธศุกร์แล้วเดี๋ยวนี้
รู้อยู่สามวันนะจันทร์พุธศุกร์
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับวันสิบหกเนี่ยนะ
อ๋อ
ครับ
ได้ได้พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าพร้อมแล้วอาจารย์
พร้อมแล้วนะ เออวิ่งบนล่าง
อืม
วิ่งบนล่างนะครับเนาะ
อืม
ค่ะหนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสองนะครับ
ค่ะ แล้วก็จับคู่
จับคู่
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งหก
หนึ่งหก
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
สองห้า
สองห้า
สองหก
สองหก
สองเจ็ด
สองเจ็ด
ค่ะ แล้วก็บนล่างกลับด้วย
ค่ะบนล่าง
ไปกลับนะครับเนาะ
ค่ะ นี่ปรับสูตรใหม่แล้วเน้นบนกันล่างนะ
อืมเน้นบน
เน้นบนกันล่าง
ตัดล่าง
ค่ะ แล้วก็หลักร้อย
หลักร้อยครับอาจารย์
สองสี่ห้า
สองสี่
หกร้อย
ห้านะครับ
ค่ะ หลักร้อยสองสี่ห้านะ
อืม ครับผม
เอา
สองสี่ห้า หลักร้อยเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม ชุดชุดเน้นน้อยตัวลงเนาะอาจารย์
น้อยตัวปรับปรับสูตรใหม่เรียบร้อยเลย
อืม
ค่ะ แต่เน้นบนกันล่าง
ชุด โอ้มันจะเน้นบนมากกว่านะครับ โอ้สงสัยอัน พรุ่งนี้วันพระอาจารย์
ค่ะ
แม่งงเลยเมื่อกี้นี่นะครับ อาจารย์
เดี๋ยวหมอหลวยทวนอีกทีดิ
ครับ เดี๋ยวให้แม่ตุ้ยทวนนะครับ ให้อ่า
ค่ะ
ให้แอดเสียงหวานๆ ให้แอดเสียงหวานเป็นคนคนย้ำให้ครับ
ค่ะจะทวนให้ฟังนะคะ ว่าถูกไหม
ค่ะ
วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างมีหนึ่งกับสองจับคู่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองห้าสองหกสองเจ็ดหลักร้อยมีสองสี่ห้าถูกไหมคะ
ถูกค่ะ ถูกค่ะ
ค่ะ
อืม
เน้นบนกันล่างแล้วก็กลับด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมเด็กไม่หลายตัวนะอาจารย์งวดนี้
เน้นบนกัน
น่าเล่น
วัน
ล่าง
นะครับ
นี้น้อยตัว
ไปค่ะ
ครับสุดใหม่คิดค้นใหม่ๆเลยอาจารย์
อะไรนะ
สูตรใหม่เพิ่งเปิดตัวใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่ ก็คือสูตรสูตรเก่านั่นแหละคือปรับปรับให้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 มันเข้าที่ไง
อ๋อ กลับไปเข้าที่เนาะอาจารย์เนาะเพราะว่ามันมันเคยเข้าสามสิบงวดแล้วมันหลุดใช่ไหมอาจารย์สูตรเดียวกันไหมเนี่ย
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ก็คือปรับจนจนแบบโอเคเลยอ่ะแต่ก็คือคิดว่า
ครับผม
วันนี้คิดว่าไม่น่าพลาดนะ
อืมชุดไหนครับ ชุดหลักร้อยหรือชุดจับคู่ครับ
เนี่ย ชุดชุดทั้งจับคู่ทั้งหลักร้อยอ่ะ
โอ้อาจารย์อีทไม่พูดหนักแน่น
ค่ะโอ้
แบบนี้หลายงวดแล้วนะเนี่ย งวดนี้น่า
ใช่ใช่คิดว่า คิดว่าโอเคอะวันเนี้ย
ครับผมอ่าให้ FC โชคดีนะครับเนาะ
อืมขอให้
เพื่อ
FC รวยยกช่องแล้วกัน
โอ้สาธุครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
โอ้ ถือว่าเลขสวยนะอาจารย์งวดนี้อืม
ใช่น้อยคู่ด้วย
ครับผมฝน
ตัววิ่งตัวลูดก็ก็ไม่ผิดหวังอ่ะ
โอ้หนึ่งกับสองบนนะอาจารย์เนาะบนล่างเนาะตัววิ่งตัวรูด
ค่ะ
อ่างวดที่แล้วห้ากับหกอ่ะงวดที่แล้วห้ากับหกมันเข้าสอง
นะครับเนาะ
ค่ะเข้า
ตัวเลย
โอ
สองตัวเล้ยค่ะ
ใช่นะอาจารย์เนาะเออต้องหาหลักฐานมาโชว์ได้ไหมตัวเรานะ
ใช่
ค่ะ มีอยู่หลักฐานโชว์
อ่าเดี๋ยวโชว์หลักฐานให้ดูด้วยนะครับเนาะ
ค่ะเดี๋ยวโชว์หลักฐานค่ะ
ค่ะงวดที่แล้วห้ากับหก
อืม
ค่ะ
อืมนะครับ
เข้าทั้งสองตัวเลย
ชุดรูด ชุดรูดเข้านะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ชุดรูดเข้า
มันต้องชัดเจนนะครับ เพราะว่าเพราะอาจารย์อีทจะให้ชุดรูด ชุดวิ่งมาต่างหากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีชุดหลักร้อยต่างหากเนาะ
อืม
FC อาจจะบอกว่าไม่ใช่ว่าเอาหลักร้อยไปวิ่งนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่คือ คือบนไหนวิ่งลูดก็คือที่ที่งวดที่แล้วคือห้ากับหก
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่งวดนี้คือหนึ่งกับสอง
อืมครับผม อืมอ่า
เผลอๆเข้าสองตัวแล้วเนี่ยงวดเนี้ยไอ้ตัววิ่งลูดอ่ะ
ครับผม โอ้ สุดยอดเลยครับอาจารย์
แต่ว่าเมื่อเมื่อเมื่อคืนเมื่อคืนนี้ฝันแปลกดีอ่ะ
ฝันยังไงอาจารย์
ฝันว่าวิ่งหวยเราวิ่งวิ่งสองตัวเดียว
โอ้โห
เออเราบอกว่าวิ่งบาทหนึ่งวิ่งสองบาทหนึ่งก็บอก วิ่งทำไมน้อยจังวิ่งห้าบาทแล้วกันก็บอก
อืมในฝันใช่ไหมอาจารย์เนี่ย
เออไม่ไม่ไม่อ่าใช่ไม่เคยฝันนะที
โอ้มีจับสองห้าพอดีนะอาจารย์เนี่ยเออ
เออก็จับสองห้าพอดีไงแต่บอกว่าวิ่งสองบาทหนึ่งเด็กหวยเราเอาบอกวิ่งทำไมน้อยจังวิ่งห้าบาทแล้วกันก็บอกงี้
สอง อืมเอาเป็นหนึ่งสอง
ไม่ไม่รู้ว่าฝันแม่นหรือเปล่าไม่รู้นะไม่ไม่ไม่เคยฝันอย่างนี้ไง
ครับ จับสามตัวไปเลยครับเอ่อหนึ่งสองห้า นะครับเผื่อสามตัวแตกนะอาจารย์นะอืม
อ๋อ ใช่
นานๆที่จะฝัน อาจารย์อิทฝันแม่นไหมครับ
ถ้าถ้าถ้าฝันอย่างนี้ก็ แม่นอยู่นะ ถ้าพูดถึงฝันเห็นตัวเลขอย่างเงี้ยแต่นานๆเราจะฝันทันที
อ๋อ นานๆจะฝัน ในฝันบอกว่าเป็นลาวใช่ไหมครับ
ก็เลย เขาบอกว่าเป็นเรา
ลาวเรียกวิ่งหนึ่งกับสอง
อ่า อ่าบอกบอกว่าวิ่งวิ่งสองบาทหนึ่งสิแล้วแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งบอกว่า
อ๋อ
วิ่งทำไมน้อยจังเลยเขาก็เลยส่งเหรียญห้าบาทมาให้อ่ะ วิ่งห้าบาทก็บอกงี้
อาจารย์ได้รับใช่ไหมครับ
ก็เลยเล่าสู่กันฟังนะฮะ
อาจารย์ได้รับกับมือเขาไหมครับ
5 บาท
แล้วรับจากมือเขาเหรียญห้าน่ะ
อื
อืม
ม ครับผมเป็นห้าเนาะ
อืมก็บอกวิ่งห้าบาทก็บอกงี้
อืม ครับโอ้ยน่าสนใจเนาะอาจารย์เนาะอืม
อืมแต่ไม่รู้ว่าฝันแม่นหรือเปล่านะเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะ
ถ้าจะ ครับผมนะครับ
ค่ะ
อืม
อืมเป็นแนวทางเป็นแนวทาง
ครับ ต่อไปก็จะมีอาจารย์อีทฝันแม่นเลยนะ
ถ้าถ้าฝันแล้วจะเล่าสู่กันฟัง
ค่ะ
ครับครับสวัสดีอาจารย์จะได้คุยกันนานๆอ่านะครับ
ค่ะ
เพราะว่าอาจารย์อีทก็คุยไม่เก่งเนาะอืม
คุยเก่งอยู่นะ
คุยไม่ค่อยเก่ง
คือคุยเก่งอยู่แต่อาจารย์อีทไม่ทันมุกเรา เมื่อวานคุยกับอาจารย์อีทบอกว่าลูกชายเป็นมะเร็งไม่เลื่อน อาจารย์อีทโอ้โรคร้ายแรงนะเนี่ยโรคร้ายแรงอาจารย์อีทว่าหมอรวยก็บอกว่าไม่ร้ายแรงนะอาจารย์เฮ้ยอาจารย์อีทตกใจเมื่อวานแกก็บอกเอ๊ะทำไมไม่ร้ายแรงล่ะอาจารย์อีทว่า
อ่า อ่า
อือฮึ
หมอรวยก็บอกเอ้าเขาไม่ได้มายิงไงอาจารย์เขามะเร็ง
อ๋อ โรคมะเร็ง
หมอรวยหมอหมอรวยมีมีมุก
อาจารย์ ครับ
แต่อีทรับมุกไม่ทันไง
แกน่างงเรื่องนานนี่มันอะไรแรงตั้งไหนเอาเขาไม่ได้มายิงนะอาจารย์เขามาเลงเฉยๆไม่เป็นไรหรอก
มะเร็งเนาะ
อ่ะเอาครับขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ดีครับเนี่ยเราหยอกกันพ่อได้คุยกันเนาะอาจารย์เนาะครับผมครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
รับมุกไม่ทัน จ้าจ้าจ้า ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับอ่ะนะครับจบไปแล้วนะครับ
เนาะ
อาจารย์อินนะ
ได้หลายนาทีอยู่เดะ
อืมอ่านี่ก็เว้าส่วนละเว้าพอได้เวลาเนาะนะครับถือว่าฝันดีเด้ตรงกับชุดตัวเลขเพิ่นให้มาเด้อนะครับ อาจารย์อินเนาะเลขที่เพิ่นให้มานะครับ มีเลขวิ่งหนึ่งกับสองเนาะ
ค่ะ
ในฝันเนี่ยเพิ่นว่า ฝันว่าให้วิ่งสองบาทหนึ่ง
ค่ะ
วิ่งยังหน่อยแท้ผู้ชายเลยว่าจังซี่เนาะ
ค่ะ
ก็เลยว่าเอาวิ่งห้าบาทแล้วเงินเหรียญหายแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็พอดีมีเนาะเลขวิ่งหนึ่งกับสองดีนะครับ แล้วก็มีเลขสองอาเอาพี่น้องมักก็ฟันก็ลองเตียวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเลขจับคู่นี่แล้วว่าต้องไปฝันอย่างนะครับสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสองห้าสองหก
ค่ะ
สองเจ็ดนะครับ เลขหลักร้อยนะครับสองสี่ห้านะครับสำหรับอาจารย์อีเตอร์นะครับ
งวดนี้เพิ่นมั่นใจเดะเพิ่นว่าเนาะ
อืมมั่นใจเนาะมีมีโอกาสถือทั้งเลขจับกู
ค่ะ
มีโอกาสถือทั้งวิ่งลูดนะครับแล้วก็หลักร้อยด้วยนะครับให้โชคให้มันนะอาจารย์อีทนะครับในวันนี้เดี๋ยวโชคมันมันสู่ทุกคนขอให้โชคมันให้แตกบนแตกล่างอ้าวนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์อีทหลายที่แบ่งปันในทางเด้อครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เลาว่าเลามั่นใจงวดนั้น นี่เดะงวดผ่านมา
เออเดี๋ยวเอากับตัดต่อโชว์เอาทำไมเปิดเปิดตัวหนึ่งสองสาม
งวด ปิดแล้ว